ครับและผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ครับที่เข้ามาเรียน ที่ให้โอกาสผมได้บอกสิ่งดีๆแนะนำสิ่งดีๆในชีวิต ให้ฟัง ทุกคนที่เข้ามา ก็ได้ขอบคุณผม เป็นการใหญ่ แล้วมีการพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น ที่เคยทะเลาะเบาะแว้งสามีที่เคยทะเลาะเบาะแว้งก็ไม่ทะเลาะเบาะแว้งเข้าใจกันมากขึ้นนะครับแล้วก็บางคนก็ที่ไม่เคยเข้าใจอะไรที่ลึกซึ้งขึ้นพอมีการสนทนา ก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น อันนี้ผมต้องขอบคุณจริงๆที่ได้เข้ามาแล้วก็ยอมสละ ซื้อความรู้ให้ตัวเอง โดย ให้ผมได้มีโอกาสบอกผมขอบคุณมากที่ให้ผมมีโอกาสได้บอกได้พูดเพราะว่าชีวิตเราเนี่ยมันสั้นผมเองก็เหลือเวลาไม่เท่าไหร่แล้วในชีวิตเนี่ยปีนี้เข้า60ใช่ไหมเหลือเวลาไม่เท่าไหร่เพราะงั้นเอาการที่ผมจะ แบ่งปันสิ่งดีๆให้คุณเปลี่ยนแปลงความคิดจากภายในและให้ทันก่อนที่จะจากโลกนี้ไปผมทำแน่นอนเพราะงั้นตรงสิ่งที่ผมอยากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนและยังมีหลายคนที่ผมเชิญชวนแล้วก็ยังไม่มา บางคนก็บอกว่าติดนู่นติดนี่ติดบางผมก็ไม่ได้ไปบังคับอะไรหรอกครับ แต่อยากจะบอกว่ามันสำคัญจริงๆนะครับในชีวิตของคุณ ต้องหาความรู้ให้มากนะครับหนึ่งในทรัพย์สำคัญของคนเรานั่นคือการหาความรู้ครับเป็นผู้สูตรศึกษาความรู้ครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามจริงๆมันคือเรื่องของจิตใจเรื่องคุณธรรมโดยเฉพาะ นะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาเรียนกับผมนะครับและให้ผมได้ให้ความรู้กับคุณครับสวัสดีครับ